ก็สวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทดลองเสียงแล้วก็ใช้ได้เนาะเรามาดูดวงราศีกันกันว่าดวงเจ้าชะตานะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนาะเราจะใช้ไพ่ The Good Tarot ก็เป็นเวลาสัก ห้านาทีสั้นๆนะจ๊ะ กิน เค เอฟ ซี <laughs> เดี๋ยวสิ ทั้งหมดจะหยิบให้ทั้งหมดสิบใบเนาะโอเคได้มาแล้วสิบใบ ใบแรกก็ได้ Queen Queen Earth เนาะ Queen Earth เนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าดวงชะตาท่านเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ การรอคอยสิ่งหนึ่งสิ่งใดท่านก็จะได้นะคะ ในระยะเวลาใกล้ๆเนี่ยแหละอาจจะเป็นช่วงวันที่สิบ วันที่สิบไปแล้วจะมีข่าวดีเนาะ แล้วก็มาดูเอ่อ transformation นะคะ คือเป็นไพ่ของเทพนะคะ คือการอธิษฐานจิตนะคะ ซึ่งเราอาจจะขอนะคะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพที่เป็นผู้หญิงจะช่วยท่าน และเรื่องหน้าที่การงานนี้ฉันดูว่าท่านมีโอกาสดีในเรื่องหน้าที่การงาน เพราะมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งโปรเจกต์ดีๆ หรือว่ามีคนให้โอกาสในเรื่องการงานนะคะ มีทาบทามเรื่องงานเข้ามาก็ดีใจด้วยเนาะ ไพ่หก of air เนาะหก of air ก็คือเรือนะ เรือที่ออกออกอากาศไปก็หมายถึงว่าเออการการค้า เดือนนี้ก็ถือว่าการค้าอาจจะดีอาจจะเฮงนะคะ ค้าขายจะดีในเดือนนี้ด้วยเนาะ เออหก of water นะคะ ก็คือจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาเออกำลังที่จะได้รับความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือกำลังมา ถ้าจะกู้เงินยืมเงินธนาคารแล้วก็เออจะได้นะคะ มาดูแปดสิคะแปด of earth นะคะ การทำงานที่เกี่ยวกับเอ่องานฝีมือนะคะ งานเกี่ยวกับเอ่องานช่างต่างๆ อาจจะมีการต่อเติมเสริมทำบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านด้วยนะคะห้า of earth ไพ่ของโลก ไพ่ของโลก คือช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงนะ มันคงระวังไม่ได้ อาจจะมีคนรู้จักเพื่อนสนิทมาขอยืมเงินอะไรเราในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ หรือต้องไปช่วยเหลือ หรือไปค้ำประกันให้ใครในเวลานี้อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ เออ two water ไพ่ ของฉันแล้ว คือมันหมายถึงการผสมผสานกันน่ะ การรวมตัวกันน่ะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วยในในเวลานี้ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ความสำเร็จในที่อยู่อาศัยในการขายทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ Page of Fire ให้เด็กเนาะ Page of Fire ไพ่เด็กนะคะ ก็ถามว่ามีโชคมีลาภไหม ดูแล้วจะมีนะ จะได้จากเด็กโชคลาภเนี่ย อ๋อ Messenger Earth นะ ทูตสวรรค์นะไพ่ทูตสวรรค์เรากำลังบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับไพ่ทูตสวรรค์ ก็คือมันจะบ่งบอกถึงว่า จะมีโชคมีลาภถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ ถ้าเราซื้อหวยเราก็จะถูกนะคะ มีโชคมีลาภไพ่มูลไพ่ราชินีพระจันทร์ มีคนที่เขาอิจฉาเรา มีคนที่เขาไม่ค่อยชอบเรา ถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายป้ายสีอาจจะเป็นเพื่อนเรา เพื่อนเราเนี่ยแหละ ที่ อิจฉาเราริษยาเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานแหละ นะคะ แทงข้างหลังหรือว่าโดนแย่งคนรัก ช่วงนี้ความรักถามว่าดีไหมดูแล้วไม่ค่อยดีนะ ใครอยากจะเรียนดูดวงนะคะ เรียนเป็นหมอดูพยากรณ์ไพ่ยิปซีเปิดสอนนะคะ รับดูฮวงจุ้ยด้วย แล้วก็สอนดูดวงด้วย โทรมา ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ นะคะ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับเอ่อผู้ชมผู้ดูนะคะ ก็ติดต่องานได้งานแสดงงานวงการบันเทิงต่างๆนะคะ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ อาจจะทำไม่เสร็จ นะคะ ก็จะเรียนก็ติดต่อ